มันรวยแล้วว่ะมาเอาทองมันแม่มาให้ตั้ง10
ถ่ายละ วันอะไรคะ
บาท
วันนี้วันอะไรคะ
วันนี้วันที่ 12 สิงหาปี 2564
เอาทองให้ม้าต้อง10 บาทม้าว่าม้าจะไม่รับอ่ะ
วันแม่วันนี้วันแม่
เป็นปีที่มีอะไรคะ
กลัว
โควิดระบาด
โควิดโควิด ปีนี้โควิดเลยไม่ได้ไปไหน
เราก็เลยต้องไหว้แบบนี้นะคะ
อ้าววันนี้โควิดติดกี่คนอ่ะ
ไม่ได้รวมตัวกัน
22,000 กว่า
วันนี้โควิดติดกี่คนวันนี้แถลงข่าว
เยอะมากเยอะมาก
20,000เท่าไหร่
22,000 กว่า
22,000 เท่าไหร่อ่ะ
700เท่าไหร่ไม่รู้
กว่าต้องจำเศษอีก โอ้โห
จำไม่ได้
เอาให้ละเอียด
อ่ะ
ก็แนนอวยพร
มา
ผู้ตายต้อง10
ไง
บาท
อ่ะมา อ่ะ
ลูกสาวรวยก็งี้แหละค่ะ
แนนขอให้ม้ามีสุขภาพแข็งแรง
10 บาทนะครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้แนนมีไม่มากแต่แนนก็ให้ม้าได้แค่
เอามาทำเป็นพิธีเดี๋ยวคืน
ให้ม้าได้แค่นี้ถ้าเกิดมีเยอะๆก็จะให้เยอะๆกว่านี้อีก
โอ
มาอวยพ้ร
จุ๊บจุ๊บ
ให้ม้าแข็งแรง
สาธุ
เหมียว
แข็งแรงแข็ง
สาธุ
เหมียว
แรงแล้วก็ขับรถปลอดภัยแค่นั้นแหละ
ขอเองคู่นี้ขอให้รักกันนานๆอายุยืนยืน
ถ่ายรูปเยอะมาก
ทั้งสองคนเอาซะ
มาหากินรุ่งโรจน์
99 ปีเนาะ
โอ้โห
ไฮไฟอายุยืนยืนจะได้น้องแล้วเนาะ
100 101
มีน้องอยู่ในท้องด้วยนะ3 เดือนแล้ว
มี 3คนมีลูก2คนละ
ขอให้รวยรวยไปไหนมีแต่คนรัก
ปีหน้าก็เอามาไหว้แต่ปีหน้าก็ตัวเป็นๆมา
นะขอให้รวยรวยไปไหนมีแต่คนรักขอให้คิดอะไรสมปรารถนาในสิ่งที่คิด
กันผอมลงหรือผมยาววะเนี่ย
นะให้ไปดีไหมเดี๋ยวอาทิตย์นี้จะพาไป
ถ่ายรูปเชะๆรูปด้วยนะ
เชะต้องหลายรูปละ
นั่งรถไถ เล่นน้ำตกนะดีเปล่า
ไปเล่นน้ำ <laughs> ดูทำหน้าทำหน้า
เล่นน้ำตกพากันให้ไปหมดเลยทั้งหมดกี่คน
เป็นเด็กดีด้วย
ขอให้เป็นเด็กดีนะไฮไฟ
อ่าพอ
โตขึ้นจะต้องเรียนหนังสือเก่งๆ
หาดอกมะลิไม่ได้
ดีไหมเอาทำสะพานโค้งมา
หัวใจหัวใจมา
หัวใจหัวใจ
หัวใจหัวใจ
หัวใจ
หัวใจแถบนี้แถบนี้
ทำ
แต่ว่า
สะพานโค้ง
คนสูงอายุเรียกสะพานโค้งคนวัยรุ่นเรียกหัวใจ
ยิ้มยิ้มจะได้น้องแล้วนะคะ
หลายรูปแล้วค่ะ
ดีใจมากไหม
น่ารักยิ้มน่ารักชนะ
อดนมยังครับ
อันนี้ครับ
พูด อดนมยังครับ
อดเพื่อนน้อง
เพราะว่าทำไมน้องจะมีน้องใช่ไหม
เลิกนมแล้วเลิกนมแล้ว
จะมีนมแล้วจะเลิกนม
โอ้โ
เลิกแล้วเลิก
ตอน
ห
แล้ว
เพิ่งลดนมไม่กี่เดือนนะคะเพราะเด็กคนนี้กินนมยัง
เอาใหม่พูดดังๆอดนมเพราะอะไรครับ
ยัง
อดนมเพราะอะไรครับ
คือไม่กินนมมีน้องอยู่กับม้า
เลอ
เพราะ
ไม่แย่งน้องแล้วเหรอ
ว่ารักน้อง
ใช่รักน้องไหม
รัก
รักเยอะไหม
รักเยอะเมื่อวันเด็ก
โอ้โห
ดีใจไหม
ดีใจ
โอ้ยดีใจที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะจริงเปล่า
โคตรเวอร์อ่ะ
จริง
รางวัลที่หนึ่งก็สู้ไม่ได้เนาะโอ
ใช่
เฮ้ยรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะลูก
ใช่
้ไฮไฟกี่ขวบแล้วครับ
ขอบขวบ
6 ขวบแล้วครับ
5 ขวบจะ6แล้ว
เดี๋ยวน้องออกมา6 ขวบกว่าแล้วครับเนอะดีใจเนอะดีใจ
จะได้ช่วยเลี้ยงน้องเนาะช่วยมาเลี้ยงน้องไหม
โตขึ้นจะเป็นเด็กดีไหมครับ
เรียนจะเหนื่อยกว่าเดิม
ช่วยมาเลี้ยงน้องไหมไฟ
เด็กดีนะเรียนหนังสือเก่งๆและรักป้าไหม
รัก
รักครับพี่
รักมาไหม
รัก
พูดเพราะหน่อย
รักครับ
รักครับ
ออกโซเชียลนะครับ
ไปหอมป้าป้าหน่อยครับ
จุ๊บ จุ๊บเอ
มาม่าหนึ่งทีหอมให้ดีนะจะเอาน้องมาให้นะ
หอ
ไม่ได้แล้ว
อยากได้น้องจริง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหหอมอาม่าด้วยโอ้โหอาม่าด้วยเอาเร็ว
พอแล้วหอมมาก
ตบมือหน่อยตบมือเก่ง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 
หอมอาม่าด้วย หอมอา
หอมมาก
เก่ง
ม่ายัง
หอมมาก
หอมมายัง
หอมมาด้วย bye bye วันนี้วันแม่นะครับไฮไฟว์เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆนะ bye bye วันนี้อีแนน
สุขสันต์วันแม่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอีแอน
อีแมม
ถ่ายรูปผม เออ
bye bye ค่ะ เอายังคะจบแล้วนะคะ
จบแล้ว
3 2 1 จบ